สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาแข่งขัน Winning Eleven Pro Evolution Soccer สองพันเจ็ด นะครับ ในโหมด Series A ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่ยี่สิบสี่ นะครับ เราจะไปเยือนเมสซิน่านะครับ ส่วนมิลานจะไปเรจิน่า โรม่าไปเจอลาซิโอครับ ส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นมิลาน ห้าสิบแปด อันดับสองอินเตอร์ ห้าสิบเจ็ด อันดับสามเป็นโรม่า ห้าสิบห้า นะครับ อันดับสี่เป็นปาเลโม อันดับห้าเป็นฟีออนะครับ ดาวซันโวยังคงเป็นอินซากี้กับเจราดิโน่นะครับ สิบเจ็ด กับ สิบแปด ลูก เดี๋ยวเราไปดูนักเตะเราก่อนนะครับ ว่าจะมีใครฟิตบ้างครับ เคโปไม่ไหวจริงๆครับ อาเดโน่ก็เอาอาเดโน่ลงต่อครับ อาเดโน่เจอเมสซีน่าเด็กเกาต้องวนนักเตะหน่อยครับโอ้โห มาเตรัสซี่ เรซ่า โซลารี่ ปิโก้ เดี๋ยวเราไปจัดฟรีคิกก่อนนะครับ ฟรีคิกเป็นเวล่าชูดเป็นเดยันเตะมุมข้างซ้ายเยันเตะมุมข้างขวาเป็น เซซ่าลูกโทษเป็น กัปตันทีมเป็น เคปโปนะครับ นัดที่ยี่สิบสี่นะครับซีรีเอ เมสซิน่าจะมาในชุดขาวดำนะครับอินเตอร์จะมาในชุดน้ำเงินดำนะครับ จะไปเยือนนะครับ เมสซิน่าจะใช้แผน สี่ สี่ สอง ครับอินเตอร์ก็ สี่ สี่ สอง เหมือนกันครับกองกลางเป็นแบบเดียวกันครับใกล้เคียง นัดนี้ Crespo เราก็ไม่ฟิตนะครับไม่เคยฟิตเต็มหลอดเลยนะครับหลอดแดงวิ่งไม่ออกแล้วครับ วิ่งไม่ออกยิงไม่ไกลแล้วครับก็ไม่ได้พักเลย เดี๋ยวเราไปดูครับนัดนี้ เมสซิน่าจะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ครับ
Fans are providing a noisy and colourful backdrop for this great occasion.
ว่าไงครับอินเตอร์จะตัดบอลได้ ไหมครับ
Well, there is a lot of talent in both teams, and this has the makings of a classic encounter.
Well, he took no chances there, just knocked it out for
เมสซิน่าโยนมาก่อนเลยครับ อินเตอร์ครับโอ้โหเสียบลูก นี้
They're pinned back in their own half here.
นึกว่าฟาวล์แล้ว
Throw in in a dangerous area again.
Chance to deliver it in.
The defence has done well so far.
อืม เออครับ ไม่ส่งด้วยโอ้โห
Clearly a foul. Carmine Coppola.
อินเตอร์ตัดบอลไม่ได้ครับเมสซิน่าบุกอยู่ครับ
To Napoli. Win possession here. Ball not given away here. Here's Cambiasso. Into the penalty area.
โอ้โห อ้าว
The ball's out. Goal kick.
เราเตะไม่ออกโอ้โห ไม่น่าเลย ว่าไงครับสลาตอ่าเป็น
Crespo. Here's Adriano.
อาเดโน่ครับ ยิงครับ
Crespo!
โอ้ไม่ตรง กรอบ ครับโอ้โหเคปโป
Well, he tried the shot but failed to deliver on target.
ลูกนี้ครับโดนเสียบเสียจังหวะไปหน่อย ครับ
Well, it's back to basics, I think, Peter. The shot just has to be on target, particularly from there.
เวลาตัดได้ไหมครับ
Alvarez. Rezai.
โอ้โหพวกไม่ เข้าไป
It's through.
ช่วยเลย ตัดครับอ๋อ
Turns defence into attack there. A really careless pass there.
And Cambiasso. Here's Adriano. Crespo.
ไปครับ
Is there space for a shot?
โอ้โหอาเดโนขวดไม่ได้แหมลูกนี้
fifteen minutes have passed.
เอา
Free kick given by the referee.
เด็กเกาหรือเปล่าครับหรือใครเนี่ย
Brought down on the chest. Free kick conceded in a promising position here.
โอ้โห
He could be booked here.
ใจเย็นครับใจเย็น ครับ
Oh, no. I think the referee is going to keep the cards in his pocket this time.
บูดิโซ โอ้โห
But he may not be so lucky on the next occasion.
อือหือ
Cambiasso.
อืมเคปโปได้อยู่ อ่าส่งไปครับ
Cesar.
เตซ่าครับเตซ่าซัมปาโย โอ้ โห
What a free kick in a promising area.
เตซ่าซัมปา โยเล่นอย่างนี้อีกแล้ว
Can they make it count? Here comes the cross.
ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหอาเดโน
Poor effort. Hope the shot in, but it was way off target.
โอ้โห
Dealt with that threat well. Zanchi.
อือหือเสียบไปติดครับ
Raphael. Carmine Coppola. Does well to maintain possession. They can swing it in from the right wing.
ว่าไงครับกองหลังเราสกัดได้ไหม
Crucial interception in the box. Cesar. Here's Crespo.
โอ้โห เวลา
Great work to win the ball.
ได้ไหมครับอ๋อ เก็บโปวิ่งไม่ออกต้องโทษทีครับ
And Dejan Stankovic. He's looking for support.
ตรง โอ้โห โอ้โหยิงติดครับ
Crespo!
ไม่ยิงก็ไม่ได้ครับยังไม่ยิงโดนเบียดเลย
Almost thirty minutes gone. He dribbles out to the right.
กองหลัง เราตัดได้ไหมครับ
So running off the ball for the cross. They're moving well down the right-hand side. With his head! The keeper comes and collects it.
โยนขึ้นมาครับเตาโดอินเตอร์ แคปโปโอ้โห ได้อยู่ครับแคปโปส่งให้อาเดโน
Here's Adriano.
เออยังได้อยู่ครับอินเตอร์ยังได้อยู่
Crespo.
ยิงครับลูกนี้โอ้โห
Crespo! No, that was never going to go in.
ข้ามคานไปหน่อยครับลูกนี้ยิงไกลเลยครับ
Perhaps that was a bit unlucky, because I think the keeper may have taken his eye off the ball.
โอ้โห
And Adriano. Crespo.
ไปครับ
Dejan Stankovic.
โอ้โหสแตนโควิดยิงเลยลูกนี้
Into the gloves of the keeper.
Carmine Coppola.
อ๋ออือ หือเคโป
Hang on to the ball there.
ตัดไม่ได้ครับ
Alvarez. That's a cleanly won header.
โอ้เคโปต้องลงไปช่วยแล้วครับ โอ้โห
Wins the ball, great defending.
อืมตัดไม่ได้ครับอินเตอร์
Rezaei. Di Napoli. No, it's been intercepted.
ตัดบอลไม่ได้เลยครับอินเตอร์
And Adriano. There will be two additional minutes to be played.
ไปเลย ครับโอ้โหเซซ่าซัมปโยว่าไงครับ โอ้โห
No, it's been snuffed out.
เอาไงครับอาเดโน่ยิงไหมโอ้โห
Intercepted the through pass, and it's cleared to safety. They've broken free on the wing.
ต่อ แล้วครับโล่งๆเนี้ยโอ้โห โยนไม่ ติดโอ้โห
Neatly done. He dealt with that threat. The referee blows for the end of the first half.
เสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับครึ่งแรก
The players head off into the dressing rooms for their half-time team talks. What's your analysis of the game, Trevor?
Well, I'm surprised that they've managed to keep the score level because they really aren't using the full space available, Peter.
ตรงนี้ครับเค โปยิง
So neither team making the break. It's nil nil.
ไม่ตรงกรอบครับ อาเดโน่ก็มงไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ ตรงนี้ครับเคโป ข้ามคานไปครับ มิลานชนะไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ ซามโดเรียชนะสองหนึ่ง โรม่าตามลาซิโออยู่สองหนึ่งนะครับ ครึ่งแรกนี่เมสซิน่าครองบอลสี่สิบแปดยิงหนึ่งไม่เข้ากรอบนะครับอินเตอร์ครองบอลห้าสิบสองยิงห้าเข้ากรอบสองไม่เป็นประตูนะครับ เคโปวิ่งไม่ไหวเลยครับ หลังนี่ต้องพยายามบุกให้มากกว่าเดิมครับ เพื่อทำแต้มตามมิลานขึ้นไปครับอินเตอร์บุกจากซ้ายไปขวาครับ
The second half underway. Will the players respond to their respective managers' half-time team talks?
เคโปวิ่งไม่ไหวแล้ว
Which team can break the deadlock?
อือหือ ไม่ได้ครับโอ้
Can they keep defending like that?
โห
Good pass. Crespo!
เรียบร้อย ครับ
That's a great goal!
เก็บโปกลับตัวยิงไป แล้วครับลูกนี้โอ้โห
They're one up.
หนึ่งศูนย์ครับ
Just after the break. That really was a super shot into the left corner. So the game will really open up now they've scored, surely, because I can't see them just sitting back and defending.
เดี๋ยวเขาส่งมายิงเลยครับ
It was such a good shot, wasn't it, Trevor?
Right, and I think that would give the team a little boost.
คอมปิโซ โปยิงเลยครับโอ้โห อินเตอร์นำไปหนึ่งศูนย์แล้วครับ
We've waited a long time for that first goal, haven't we, Trevor?
It's just what the game needed to bring it to life.
อืม โอ้โหตัดไม่ได้ครับ
Rafael. Alvarez. Rafael.
ไม่ถึงครับโอ้โหกะหยอดไปนิ่ม
Kasai.
That was a superb interception.
ๆว่าไงครับ เวล่าตัดได้ไหมครับเวล่าเบียดเข้าไป
Looking for support now.
โอ้โห เป็นลูกทุ่มครับ
Chance for an equaliser if he can cross it in well.
ของหลังเราโอ้โหเสียเตะมุมครับ
Ball's over the line. It's a corner.
เอโปลงมาช่วยครับ
It's into the middle.
เออ เออโอ้โหเบียดไม่อยู่ครับ
Rafael. Carmine Coppola. Really good punch by the keeper.
โอ้โห ประตู โวยเลย
They've got another as they keep the pressure on.
อือหือ ว่าไงครับกองหลังเราอือหือ
Drives it to the middle.
เก็บโปเบียดเข้าไป เออ เออ เออ
Maicon. Adriano.
โอ้โห เออเคโป ลงไปช่วยเบียดเบียด
To the man in space.
เออ
Stop the attack well.
เออค่อยๆต่อขึ้นไปครับเออ
Cesar. Here's Crespo.
ไปครับปีกส่งเคโปส่งให้ปีกครับ
Does well to keep the ball.
ไปครับอาเดโนไปแล้ว
Adriano. Here's Cambiasso. Crespo.
ไปครับปีกส่งไปแล้วครับยิงไหมหรือโยน
Will he put it away?
โอ้โห
The keeper's got it.
ยิงอย่างงี้นึกว่าจะโยนไม่เคโป
Carmine Coppola. Hang on to the ball there. He needs to deliver a good ball in. Finds his teammate.
Good clearing header.
เอ อ
They win possession. And Adriano.
โอ้โหไม่ส่งมาทางเคปโปครับ
Zanchi.
อินเตอร์ได้ทุ่มครับเอาเอาไม่ใช่เอาเมสซิน่าได้ทุ่มครับโอ้โห
Sends it back to him.
That was an awful pass.
Adriano.
โอ้โหชิปไม่ผ่านครับ
Almost seventy-five minutes have gone.
อืมอืมเคปโปต้องวิ่งเบียดเข้าไปช่วยครับ เบียดเข้าไปเออ
Too obvious. In trouble here. Ball stolen and a real chance.
เอ อ เคปโปต้องลงไปช่วยเลยครับ ว่าไงครับอาร์เดโนแหวกไปไหม
And Cambiasso. Crespo. Cesar.
เซซ่าว่าไงครับเซซ่า ยิงไหม
Needs to test the keeper here.
โอ้โห เซซ่าไม่
And the ball ends up in the keeper's gloves.
โยน เลือกยิงครับ
Carmine Coppola. Taps the ball neatly.
โอ้โห
Taps it neatly.
โอ้โหอย่าอย่าบอกนะครับลูกโท
Well, here.
ษ
Is that for the previous foul?
โอ้โห
I think it must have been. It's a late decision anyway.
เล่นกันเสียวเลย
Shooting chance here.
โอ้โห
Over. Needs to be more accurate than that. So an equaliser then would have changed the game, Trevor.
Absolutely, pulling it level is what they want,
อืม ส่งไป ให้
but they just need that little bit of quality in front of goal to do it.
อาเด โน่ครับอาเดโน่ ว่าไง โอ้โหอาเดโน่ไปไม่ได้
Didn't give it away. Advancing on goal here.
ว่าไงครับบิโอล่าบี้ไป
Raphael.
เคโปลงลงไปช่วยเออ
Wonderful defending there.
หวดโอ้โห
Solari.
ไม่ส่งอีกวิเอล่าเล่นอย่างนี้
Robbed there, too casual. Oh, there's a late challenge.
โอ้โห
Cambiasso.
โอ้โหไม่ผ่านครับ เตซ่า อือหือตัดไม่ได้ครับเคโป
Sulo. Runs with the ball towards the left flank. Crossing opportunity. Solid defence in the box.
อืม โอ้โหไปครับอันนี้ครับ
Here's Cambiasso.
เออไปครับวิ่งต่อ
Crespo. Maicon.
ส่งสิครับไมคอนโอ้โหไมคอนไม่ ส่ง
Nice work to keep possession too.
หนึ่งศูนย์ครับ
The referee's whistle goes and that's it.
อินเตอร์ชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ เคปโปครับ โอ้โห
They've managed a victory here after having played out of their skins today.
ได้ตามมิลานไปอีกหนึ่งแต้มครับ
Absolutely fantastic performance, which will have done their manager proud and thrilled their supporters. So, Trevor, your thoughts?
ลูกนี้ก็ยิงออกครับ
It was an entertaining game, full of attacking football.
เคปโป
Let's hope we see more of the same from both sides in the future.
ลูกนี้ก็อาเดโน่ บงออกครับ
And with that, it's time for me to thank my co-commentator, Trevor Brooking.
Thank you, Peter. It was a great game of football.
And so, until the next time, it's goodbye from both of us.
ลูกนี้ครับเคปโปขอบอลครับวิ่งดูแนวไม่ล้ำยิงเลยครับ คอมปิโซส่งมาครับ เคปโปยิงเลยครับ ลูกนี้โตโดต้องออกบินปัดครับ ลูกนี้ครับส่งโอ้โห นึกว่าจะโยนพวกส่งอย่างนี้ มิลานชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ครึ่งหลังนี่เมซิน่าของบอลห้าสิบเอ็ดอินเตอร์ของบอลสี่สิบเก้านะครับ เคปโปเล่นได้ man of the match เลยนะครับพอยิงไปหนึ่งลูก โอ้โห เซนนะครับ ลูกนี้ครับอาเดโน เคปโป ลูกนี้ครับคอมพิโซและอาเดและเคปโปครับ อันนี้ attack ในการบุก ในการป้องกัน ทุ่ม ฟรีคิก เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับ มิลานก็ยังนำอยู่ดีครับหกสิบเอ็ดแต้มตามด้วยอินเตอร์หกสิบนะครับส่วนโรม่า ห้าสิบห้าโรม่าน่าจะแพ้นะครับเดี๋ยวเราไปดู การแข่งขันผลนะครับผล โรม่าแพ้ลาซิโอไป สามสอง ครับโอ้โหแต่มิลานนี่แรงไม่มีแผ่วเลยครับ มิลานนี่ยังแรงไม่มีแผ่วเลย ยังคงนำเป็นจ่าฝูงอยู่ เดี๋ยวเราไปดูดาวซันโวนะครับ สิบแปด ประตูเจราดิโน อินซากี้ สิบเจ็ด นะครับ โรม่า สิบห้า อินเตอร์ สิบสาม ประตูจากเคโปนะครับ นัดหน้าเราจะเจอโตริโน่ครับ เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโตริโน่กระทิงหินครับ งูใหญ่ปะทะกระทิงหินครับ มิลานจะไปเยือนกายาลี่ โรม่าไปเยือนเซน่านะครับ